รถคันนี้ 500 ไมล์เท่านั้นนะครับ StreetGlide Special 114 รถปี 2017 กับ 500 ไมล์ได้ท่อ Vance High High Output Chrome นะครับ เงาเงาตัวเครื่องเงาเงาสวยๆ ทีนี้มาฟังเสียงท่อกันหน่อย มา515 ไมล์เลสนะครับ เงาเงามากับสีดำ Vivid Black นะครับ ชิวหน้า Harley Davidson นะครับ crash bar เงาเงาเลยจาก Harley Davidson นะครับ ไมค์กริปท่อเป็นท่อ Vance and High High Output Chrome นะครับ เงาเงาสวยๆ crash bar กระเป๋าหลังมีให้นะครับ ครบครบคันนี้ ครบเครื่อง ขับขี่สะดวกสบายนะครับ นี่ เดี๋ยวผมคร่อมให้ดูหน่อยดีกว่า 170 ความสูงจะเป็นยังไงบ้าง นี่ยังไม่เอาขึ้นเลยนะครับ งอเข่างอมากๆด้วย สวยๆ มาฟังการคันนี้เราเปิดเท่าไหร่นะครับ มา ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ <coughs> จัดไป 1,169,000 บาทเท่านั้น ใครถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลย เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 นะครับ เราเจอกัน สวัสดีครับ